สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาเปิดเผย อะไรนะ โค้ดกันนะคะ
<laughs>
พี่ก็จะพามาดูโค้ดกันเลยนะคะทุกคน
ก็คือวันนี้พี่เอญ่าจะมาทำคลิปรวมโค้ด
รวมโค้ดนะคะ
ใช่ รวมโค้ดโปรโมทโค้ดนะคะ
รวมโค้ดนะคะ
ที่ล่าสุดปี 2024 นี้เลยนะคะว่าจะมีโค้ดอะไรมั่ง
ใช่ บ้าง
ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะเราก็เข้าไปที่ตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาให้สุดทางเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะทุกคน พิมพ์เลยนะ
มันก็จะมี promo code
promo code นะคะโค้ดที่หนึ่ง
โค้ดที่1นะคะ
นี่แม่คนนี้เลย
ก็คือโค้ด
ครับ
แล้วก็พิมพ์ไปเลยภาษาอังกฤษนะน้องๆ
น้องน้องน้อง
THANK thank you ไปเลยนะคะ thank you เสร็จปุ๊บเรากดตกลงเลยค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้ก็เลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็กด redeem เลยนะคะมันก็จะมาที่ของมันก็จะมาอยู่ที่บ้านโดยอัตโนมัติ
รีดีนะคะ บ้านแมนชั่นนะคะ
ใช่ไหม โค้ดที่2นะคะ ก็คือโค้ด MORE More Jelly นะคะ JELLY เนาะ More Jelly นะคะ เสร็จปุ๊บกดตกลงเลยค่ะ
นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
มันก็จะมาอยู่ที่นี่ทำไมมันอยู่คนบ้านคนละหลังเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้พี่ก็ไม่รู้ เพราะว่าของทุกอันเนี่ยมันจะมารวมที่บ้านหลังนี้หมดเลย จริงๆแล้วอะ
อ๋อ แต่ว่ามันจะมีหลังนั้นที่ว่าอยู่บ้านหลังนู้นใช่ไหม
แล้วก็ค่อยๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาก่อนเนาะ ใช่ไหมพี่เอ อ๋อ มันต้องแกะเลยเหรอคะ อ๋อ อันนี้คือจะได้เป็น
คอมพิวเตอร์
ตัวนี้ก็คือมันต้องแกะเลย มันอยู่ที่นี่มันย้ายไม่ได้ นี่ก็คือจะได้เป็นเซตคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ก็จะมีอะไรบ้างคะพี่เอ
อันนี้เป็นอะไรนะ
เคสใช่ไหม
คอเลสค่ะ แล้วก็ที่นั่งนะคะทุกคน
ที่นั่ง
แล้วก็โคมนะคะ
cast เกม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่กดนะคะ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นไฟตกแต่งเนาะ
อ๋อเขามีไฟตกแต่งมาอยู่ในเซตด้วย
แล้วก็อันนี้จะเป็นพรมนะคะทุกคน
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมพี่เอเนี่ยแค่กดไปอย่างเงี้ยแล้วเราอยากได้สีไห่นเราก็กดเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยมีสีเหลืองนีออน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะทุกคนใช่เลยค่ะ
เขียวนีออนอย่างนี้ด้วยน่ารักเลยนะคะ
ค่ะทุกคน
ต่อไปเป็นโค้ดที่3ใช่ไหมคะ
คนที่ 3ค่ะ
ที่3คือเจลลี่นะคะ เจลลี่4โค้ดที่3นะคะ ก็จะเป็นโค้ดเจลลี่4ตดใช่ไหมที่เราพูดกันพี่เอ
เจลลี่สีโตดใช่ค่ะ
ออกเสียงถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะ แต่เราจะแบบจำง่ายๆนะคะ แล้วเราก็กด redeem เลย แล้วมันก็จะมา
เจลลี่สีโตดมาแล้
โอเค
ว
เสร็จปุ๊บ เราเอาตัวเรามาไว้บ้านรออยู่บ้านนี้เลยเนาะ
โอเค
โค้ดที่4คือ โค้ดที่4คือ Jelly Pop นะคะ JELL Jelly Pop POP นะคะ เสร็จปุ๊บกด redeem ค่ะ
ให้หนูหน่อยนะ อันนี้ของหนูบ้างนะ นี่ค่ะ
อ้าว ต่อไป อันที่เท่าไหร่พี่เอ
อันที่อะไรนะที่ห้า
อันที่ 5แล้วนะอันที่5 คือ
ค่ะทุกคน
พิท P I Z พิท
พิซซ่า
ไม่ใช่พิซซ่านะคะ พิซซันยาค่ะอันนี้
พิซซ่าแต่กล่องมันจะได้เป็นพิซซ่านะคะทุกคน
พิซซันยาโอเค
พิซซ่าจ้ะ
ไปกดถูก redeem ค่ะ
นี่นะคะทุกคน
มาแล
มาแล้วเป็นเซตพิซซ่าเลยนะคะ
้ ว พิซซ่าค่ะ
บิกิน
กินได้ป่ะ
กินไม่ได้มันเป็นกล่อง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันคืออะไรกันเดี๋ยวค่อยลุ้นทีเดียวเลยนะ
นี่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 
ต่อไป
นี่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 
โค้ดต่อไปนะคะเราก็จะเป็น
โอ๊ย ไป
โค้ด E L I G A M E R โอเค กดตกลงนะคะ
ไปเลยนะคะ
กด redeem ค่ะ
นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นคนหนึ่งของเอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้เขามีหนาโตมาก
กล่องน่ารักเลย
กล่องเขามีหนาโตมาก
ต่อไปนะคะ เป็นโค้ด L U N A T I I C O S นะคะ กดตกลง
นะคะทุกคนแล้วกดไปกันเลยนะ นี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นแบบนี้เลยนะ
ก็กล่องสีม่วงน่ารักเลยเนี่ย
อันนี้เป็นดาคูล่า
เดคูล่านะ แอบเปิดหน่อยนึงนะ
ไม่ใช่หนูยังไม่รู้เลยว่าอันไหนมันคืออันไหนนะ
โค้ด S O L F A N S นะคะ มาแล
อันนี้คืออะไรยังไม่ได้เปิดเลยนะคะอันนี้พี่ชอบมากกล่องสีฟ้าน่ารักกุ๊กกิ๊ก
วกล่องสีฟ้าเลย ต่อไปนะคะ เป็นโค้ด R A I N
โอยุ
B
A E I O U
G I F T ตกลง
ปั๊บเปิบเปียบตีดโดด
A E I O U นี่มันอะไรนะ Squid Game แล้วไง
W J A E I O U
A E I O U Squid Game
ไอ
ใหญ่ใหญ่ย่อย ต่อไปนะคะ
น้ำยาใหญ่ย้อย
โค้ด R B
R E I O U
O W
A E I O U
F R E E โอเค กดตกลงนะคะ โบฟรีค่ะ
โบ ฟรีลีลีโบ
มาแล้ว
ทำไมกล่องจะทำไม
มาแล้ว มาแล้ว ต่อไป R B S T Y L E นะคะ กดตกลงค่ะ R B Style นะ
โอ๊ยแม่ทำไมมันกันใช่ไหมเลย
กล่องนี้ ต่อไปนะคะ C O
แม่คะเดี๋ยวกดตกลงหนูกดบ้างเหรอ
O L O R Color Color เหมียว
อะไรเงี้ย
M E O W Color เหมียวค่ะ
A E I O U ยังไม่เลิก E A E I O U คือกล่องมันจะยาวไปไหนทำไมในนั้นไม่มีอันนั้น
ปิดก่อน ปิดก่อน อย่าเพิ่งเปิด
ปิดก่อน
เดี๋ยวลุ้น เดี๋ยวลุ้น ต่อไปโค้ด Toy Club ค่ะ T O Y C L U B Toy Club มาแล้ว
สีเขียวเลยค่ะทุกคนอันนี้ โอโลลบ
ต่อไปนะคะ
อะไร อันนี้แหละ
โค้ด NALITOS อ่ะ
เอาอย่าง น่ารักอ่ะนี่อันนี้อะไรน่ะ
อุ๊ยอันนี้น่ารักเลย กล่องน่ารักมาก
ไม่อันนี้น่ารักกว่า
ต่อไปนะคะ อันนี้อันสุดท้ายนะคะ
มันต้องเงินจุลจุลจุล
C L E
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอแม่
A N
ใช่ค่ะอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ C A R E Clean Care นะคะ
ครีม
อ๋อ เอามาที่นี่ แสดงว่า2กล่องนี้คือกล่องที่อยู่
บ้านหลังใหญ่
ที่รุ่นใหม่
ที่อยู่บ้าน
นะคะ
สามชั้นแมนชั่นหลังใหญ่
ใช่
บ้านแมนชั่น
ก็คือกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาอะไรนะ
อย่าเอามาใส่ตัวหนูนะ
<laughs> โอเค
อย่าจะเอาไปให้คนในเมือง
ไปเปิดตรงนั้นด้วยกันก็ได้ใช่ไหม
หนูจะเปิดกล่องอันที่หนึ่งเลยนะคะทุกคน
อ่ะ
นี่เลยนะ
จะมาลุ้นกัน
น่าเป็นเด็กนะคะเป็นของเด็กเนาะ ถ้ามีนาโต้ในคอนี้โล
เป็นของน้องเบบีเหรอคะ
ของน้องเบบีแต่อันนี้เรานั่งได้นะคะ
อ๋อ เป็นโซฟาเรานั่งได้
กล่องนี้กันเลยนะคะทุกคนวิอะไรอะของน้องแมวนะคะอันนี้
ของน้องแมว
อ้าวทุกคนดอกแมว
อุ๊ย น่ารักเลยใช่ไหมคะ
นี่ชุดแมว
เราไปเอาแมวมาไหม
ของแมว
เอาแมวมาไหมคะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวพี่ไปขอไปเอาแมว
เราสามารถเอา เราเสกน้องแมวมาแล้ว
อู้ฉันเชนะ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 
ไหนลองใส่อะไรเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างคะ ปลอกคอเหรอคะ โอ๊ย น่ารักเลยอ่ะ มีปลอกคอกับชุดเขาใช่ไหมคะ ชุดน้องแมวใช่ไหม น่ารักเลย
อันนี้ เอ๊ะมันจะคนถ้าเราออกไปมันจะได้แล้วกล่องมันก็จะโผล่ออกมาเหมือนเดิมแล้วเราก็จะได้คอนโดแมวสองอัน
อ๋อเหรอที่เราออกไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เขากับเป็นคอนโดหมาเลย
ที่เราไปเอาน้องแมวมาเมื่อกี้เหรอลูก
ใช่ ใช่มันก็จะได้อีกแบบนึงเพื่อจะเอาไปให้น้องหมาเล่นด้วยไง
อ๋อ ดีเลยอย่างนี้ เท่ากับว่าเราได้ของเบิ้ลมา2อันเลยใช่ไหมคะ
โต๊ะอันนี้ของคนคามินาโตเนโกเนโกอาดูวาไดโดดิโกฉันท้อฉันดูลาเธอ
รองเท้าเหรอคะ อ๋อมีสติกเกอร์แปะหน้า
ที่ลาเธอฉันมาก่อนโต
ชุดน่ารักเลย
หนูไม่อยากใส่ชุดนี้ไปตลอดกาล หนูไม่อยากใส่แล้วนะแม่
<laughs> แล้วก็ใส่เป็นไอ้นี่ให้เฉยๆเอาแกะกล่องต่อไปเลยค่ะ
ตัวไม่อยากใส่อันนี้บอ
เออใส่ไปเถอะ เราใส่โชว์เพื่อนๆเฉยๆ
นี่อันนี้เป็น
อ๋อ นี่เข้ากับชุดพอดีเลยเนี่ย น่ะ เห็นไหม มีกระเป๋าด้วย อีกกล่องหนึ่งกับแว่นตา โห จริงๆเราใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้เลยนะชุดนี้
ไม่ใช่ชุดนี้เราใส่ไปเรื่องของกันไม่ได้
ใช่ไหมพี่เอ
สติมันจะแววแววแวบ
อ๋อ น่ารักเลยโอ้แสดงว่ากล่องสีน้ำเงินที่เขาให้มาเนี่ย
แม่มัน
คือมันแนวเข้ากันหมดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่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 ใช
เป็นสีโทนเดียว่กันเลยเนาะ เนี่ย ดูสีดูเสื้อผ้าสิ
เนี่ ย
สวยเลย
สงกรานต์ปีนี้ชอบเด่นกว่าใคร
ฉันเด่นกว่าใคร <chuckles> เออ
ไม่มี
อันนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยสร้อยคอ
วิโล คำสไค
ฮะ
ไอโลไง
โอ้ย เราทำ YouTube จนได้โล่เลยเหรอ
เออน่าจะใช่ละมั้งที่เขาเอามาให้เอง
<chuckles> เออ เลิศเลยอ่ะ โอ้มีตุ๊กตา ตุ๊กตาแวมไพร์นะคะ
เออ
มีกางเกงแนวสตรีทเออ
จ้าบอกเจจ้าบอกเจ
จ้าบของแท้เลย <chuckles> อย่า
ดูนี่ดูนี่นะดูนี่
อ๋อเสื้อ
อันนอ
อ๋อ มีโทรศัพท์มือถือด้วย เอาไหนคุยโทรศัพท์ดิ ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ดุไปไหนเนี่ย โอ้รองเท้าจับๆเลย อ๋ออันนี้เป็นเซตแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ
อุ้ยมันมีสองอัน
เป็นเซตแวมไพ
เรือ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 อันนี้อันนี้
ร์ อันนี้กล่องอะไรคะ พิซซ่า
พิต้าเฮ้ยอันนี้ก็มีโลกครับสกาย
พิษอะไรนะ อ๋อ เลิศเลยอ่ะ
มีตุ๊กตาด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เกม Avatar World
<chuckles>
อุ้ยมีต่างหูด้วย
โอ้ ต่างหูเหรอคะ
น้องเหมียว
ใส่ไปแล้วใช่ไหมคะนะโอ้
มี
โทรศัพท์2เครื่องเลยเลิศเลยเนาะ โอ้ รองเท้าจับๆเลย
เกม
อันนี้เกมใช่ไหมคะ
เกม
อืมโอ้ชุดสีแดงน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
หรือกับเรา อันนี้
ว้าว สวยเลย
ข้างนี้นะต้องในก่อนในก็อาชีวะ
โอ้
เฮ้ยนี่ก็นี่ก็ของขวัญด้วย
อันนี้ก็เป็นโทนสายรุ้ง
ไอ้เป็น ไอ้ของเด็กนะคะทุกคน
อ่ะ แล้วเราเล่นได้ไหมคะ
อันนี้
ไม่เด็กนะแม่ว่าก็ได้แหละ
บออันนี้เราใส่ไม่ได้
อ๋อ ใส่ไม่ได้เหรอคะ ต้องเป็นน้องเบบีใช่ไหม
เด็ก ต้องเป็นบอบเบอร์บอย
อืม เป็นเซตเบบีเลยสวยเหมือนกันนะ
เนี่ย ซุดซุดซุด
อ่ะ ชุดเราใส่ได้อ่ะ
ชุดจะใช้ได้แต่เด็ก เราใส่รองเท้าไม่ได้
อ้าวเหรอ อ๋อ ดูสิ น่ารักเลย อันนี้ก็เหมาะเล่นสงกรานต์เหมือนกันนะเนี่ย
นี่สินะ
ดูมีแว่นด้วย
น่ะใส่ได้แล้ว
อ๋อ ใส่ได้แล้วเมื่อกี้อาจจะแบบอยู่กับของเยอะไง
เด็กกับของยับ
อืม โห เท่เหมือนกันนะเนี่ยสวยเลย
จีบูดูดูดู เฮ้ยเขามีสไปฉีดผมด้วย
ไหนลองฉีดสิคะ
อาจจะเข้า
เอ้ย
ยัง
สวยแจ่มเลยอ่ะโอ้โห
อันนี้ของเด็ก อันนี้ของเด็ก
ไม่ได้เอาเซตนี้มาเล่นสงกรานต์เนาะ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เฮ้ย อันนี้ของเด็ก
ไหนคะ
อันนี้ของเด็ก
เราเอาออกมาสิคะ โชว์เพื่อนๆสิคะ
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นหมวกเด็ก นี่รองเท้าเด็ก นี่เสื้อเด็ก
อ๋อ โอเค
นี่นะคะกล่องสวยกล่องสวยกล่องจับกล่องสวย
กล่องน่ารักอ๋อ น่ารักจริงๆด้วยสีชมพู
นี่ชอบอ่ะ
โทนสีชมพูใช่ไหมคะอันนี้
อุ้ยมีสีเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ เท่เลย หวานแหววเลยเนาะ
อันนี้หวานแหววอ่ะชอบอันนี้ชอบมากเลย ชอบกว่าอันอื่น
กล่องนี้เขามีสเปรย์มาให้2กระป๋องเลยเหรอพี่เอ
ใช่ นี่มีแคทเกมด้วย
อืม มันใหญ่
มันใหญ่ครับค่ะ
มันใหญ่
โอ้ยมัน
รองเท้า
อุ้ยมันมีสองอันเลย
เฮ
หนูชอบ้หูฟัง
ย เออ เปิด โอ้ เปิดไฟแสงสีเสียงเลยเนาะ อ่ะ
กวางเกวียง
อะไรอีกอันนึงคะ อ๋อ กระโปรงค่ะ
กระโปรงอุ้ยมันพร้อมกับนี้เลย พร้อมกับ
เขาเป็นเซตเลยเนาะ
เป็นเซตแบบนี้เลยอ่ะ
น่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แหละ
ว้าว
เฮ้ยมีโลกคำสไครอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย เราได้หลายอันเลยอ่ะ โล subscribe
เนี่ย โลกคำสไคร
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กระทืบไลค์ให้เราด้วยใช่ไหมพี่เอ
โอ้ยแม่เดี๋ยวอย่าพูดกระทืบไลค์เดี๋ยวเขาไม่ให้อีก
<chuckles>
ถ้าพูดกระทืบไลค์เดี๋ยวเขาไม่ให้เราอีก
อุ๊ยอันนี้หูฟังมีแสงเหรอ
มันคือหลอดไฟที่ตั้งอยู่กับพื้นแบบนี้น่ารักน่ารัก
อ๋อมันเป็นแบบโชว์ใช่ไหมคะ นึกว่าใส่หัวเราได้จริงๆ
โชว์ บอ
อ๋อ มันโชว์ อันนี้เซตสีม่วงเลยเนาะ
เซ็ตม่วงม่วง
โอ้ น่ารักเลยกล่องนี้
จ้าบอยถือไปเลย
เท่เลยอะ
ก่อนเดี๋ยวเราแต่งตัวก่อน
เท่เลยอะเท่เลยอะ
ชุบ ชุ
โอ้ ได้โทรศัพท์อีกแล้วเลิศ
บ ว่าโทรศัพท์เรามีเยอะใช่ไหมเลยเฮ้ยกระเป๋าเราไง
อุ๊ยกระเป๋าสวยอะ
อุ้ยโบ
กระเป๋าสวยมากเลยอะ
แล้วแม่เขามีโบด้วยมีสองอันเลย
กระเป๋าน่ารัก กระเป๋าสวยมาก
เราเอาแว่นตาออกก่อน นี่ไง
อืม เลิศเลยกระเป๋าอุ๊ยชุดน่ารัก
ชุดมันเขามีหน้าโต๊ะ
ไหนแขนกุดเมื่อกี้ไปไหน
ในคอนกดเมื่อกี้
ไม่รู้ใส่ไปยังคะ
ไหนอะไหนอะ
ใส่ไปแล้วมั้งอยู่ข้างในเสื้อแขนยาวใส่
ใช่
อ่ะเปิดอีกกล่องนึงค่ะสีฟ้านะคะ
กึบกึบ
ยังไม่หมดอ่ะ
อ่ะไม่ใช่แม่ขอจริงๆแล้วกล่องเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ใส่
ฮะ
มันอยู่ในกล่องนี้ ของในนี้มันอยู่ในกล่อง
หยิบได้ไหมนะหยิบไม่ได้เหรอ
หยิบได้ไง
อันนี้แหละตัวนี้แหละที่แม่หมายถึงนี่ไงแขนกุดน่ารัก
เอ๊ะของกดข้ามีหน้าโต๊ะอ่ะคุณเลยตัวอะไรมันจะแข็งไหม
อ่ะต่อไปค่ะ
ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะโอ๊ยอันชุด
นั่นไงเหลืออีก2กล่องยังไม่ได้เปิดอ่ะกล่องสวยอ่ะ
อันนี้กล่องอันนี้หน้าอันนี้ก็เป็นสเปรย์สีน้ำตาลนะเนี่ย อันนี้เป็นสเปรย์สีน้ำตาลกับสีชมพูอ่ะเฮ้ยแม่เราเจอโลซับขายอีกแล้ว
ใช่แล้ว โอ้ยเจอโล่ subscribe อีกแล้วเหรอคะ อืม
อุ้ยมีชุดด้วย
อ๋อเป็นชุดโทนสีฟ้าอันนี้โทนสีฟ้าค่ะลูก
ชอบโทนสีฟ้ามากเลย มีแว่นตาด้วย
อืม
ใส่ไม่ได้เนี่ย นี่อุ้ยมีตะขอด้วยอ่ะ นี่ไงตูดตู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 
อุ้ยกางเกงสวยูอ่ะ
ช
น่ารักจังเลย
เห็นไหม บอกแล้ว อย่าบอกให้แม่มาเถอะ
น่ารักจังเลย
ต่อไปกล่องนี้
อันนี้กล่อง
เขียวเขียว
อ๋อกล่องเขียวๆใช่ไหมคะ
กล่องสีเขียวเขียว
เขียวม่วงเหรอคะ
เขียวม่วงครับน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เฮ้ย <chuckles>
อันนี้หมวกอะไม่หมดแหละ
โอ้มีทั้งหูฟังมีทั้งหมวกเลย
อุ้ยแม่อันนี้เราได้กล่องของขวัญมาเยอะแล้วนะ
เฮ้ยที่นั่งเล่นเกมอีกแล้วว่ะ
ตกเลย เดี๋ยวพี่ขอนั่งก่อนนะคะ
เลิศมาก
นั่งไปด้วยแต่งตัวไปด้วยได้ไหมเนาะ
อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะอุ้ยเท่อะ
ของอันนี้
มีไอเขาเรียกอะไรไมโครโฟนด้วย
นี่ เอาไมโครโฟนอะ เฮ้ยแม่เขามีกระโปรงให้ผู้หญิงด้วยเนาะ
อืม
กระโปรงสำหรับผู้หญิงอย่างหนูมันก็สวยอยู่แล้ว
สีเขียวเน้นโทนเขียวใช่ไหมคะอันนี้
อันนี้แว่นตาถอดก่อน
เน้นโทนเขียว
นี่เอา นี่นะคะคนแกล้ง กล่องสุดท้ายที่เราจะมาแกล้งคนในเมืองกัน
แกล้งใช่ไหมเอาไปแกล้งเขาตัวเองไม่ใช้เองเหรอ
แกล้ง เปล่าไม่อยากใช้อ่ะ
ไม่อยากใช้
หน้าหนูต้องสวยตลอดเวลา
หน้าหนูต้องสวยตลอดเวลา โอ๊ยมาช่วยคุณลุงคุณลุงคะหนูมีของขวัญมาให้ค่ะอะไรเหรอจ๊ะนี่ค่ะแชมพูค่ะคุณลุงโอ้ลองใช้ได้เลยเหรอ
คุณลุง
อืมก็ใช้ดีอยู่นะเย็นๆดีนะยิบยิบยับยับดีเนาะสระผมเหรอ ฮะ คุณลุงคุณลุงกลายเป็น
ฝาจกบก
งูเกงกองแล้วฮะ คุณลุงกลายเป็นงูเกงกองแล้วฮะเฮ้ยหน้าคุณลุงไปเผาถ่านมาเหรอลุง
ไอ
ลุงไปเผาถ่านมาลุงยังไม่รู้ตัว ตอนนี้ลุงยังสนุกสนานอยู่ยังเพลิดเพลินกับการถูสบู่อยู่
เดี๋ยว คุณลุงมาใช้แมวสีฟ้าเดี๋ยวมาค่ะสวย
อ๋อเหรอดีนะหลานเอามาจีหลาน
นี
บัชบัช่บัชเออ คุณลุงแก่สมชื่อจริงๆแล้วด้วย
สำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอด้วยนะ บายบาย
เอาโค้ดไปเล่นกันนะคะสนุกสนุกค่ะ
เอาโค้ดไปเล่นกันนะคะ สนุกสนุกจะบอกว่าโค้ดที่พี่เล่น เสร็จหน้าดำดูหน้าตลกมากค่ะ